นาฬิกาสัญชาติญี่ปุ่นทำเพื่อคนเซี่ยงไฮ้แต่คนไทยอย่างผมดันไปดันด้นเอามากับ Kurono Chronograph เซี่ยงไฮ้ Special Edition เรือนนี้ครับ สวัสดีครับกับผมหนุ่ยเบนเยียมในรายการ Watch is it วันนี้กลับมาเช่นเคยครับกับการ Unboxing เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่สั่งมาเมื่อปีที่แล้วเพิ่งจะได้รับสดๆร้อนๆเลยนะ DHL เพิ่งโทรมาเมื่อไม่กี่วันนี้ก่อนที่ผมจะมาอัดรายการให้กับทุกคนได้ดูนะเรียกว่าสดๆร้อนๆเพิ่งออกจากเตากันเลยทีเดียวกับ KURONO TOKYO อ่ะนั้นมาแกะกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ดูว่าข้างในเป็นยังไงนะแกะกันแบบสดๆร้อนๆดูกันไปแกะกันไปแล้วกันต้องบอกว่าเรือนนี้เป็นนาฬิกาที่ผมสั่งมาเพราะว่ามันเป็นรุ่นฉลองพิเศษครับพิเศษยังไงเนื่องจากว่าเป็นคุโรโนเรือนที่เป็น chronograph ครับเป็นการจับเวลานะแล้วก็ตัวนี้เองต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่ได้รับแรงบันดาลใจเพราะว่าเขามีการสร้างบูติกที่เซี่ยงไฮ้นะมันก็เลยจะมีความพิเศษอยู่ข้างในเยอะแยะมากมายมาถึงต้องพูดเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะเพราะว่ามาเหมือนกล่องเบนโตะมากกว่านะแล้วก็ห่อผ้ามาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะแล้วก็มีเขียนว่าคุโรโนโตเกียวสร้างไฮ Special Edition ก็เพราะว่าเขาไปสร้างตัวบูติกนะครับที่เซี่ยงไฮ้แล้วก็เลยทำตัวนี้ออกมาแล้วตัวนี้เองเนี่ยมีความพิเศษอยู่ข้างในค่อนข้างเยอะนะโอ้โหแค่ผ้านี้ก็แพงมหาศาลแล้วนะเอาผ้าออกแล้วนะครับก็ยังเจอห่อในห่อตามสไตล์ของคนญี่ปุ่นนะที่ชอบห่อแล้วห่อเล่าซึ่งก็เข้าใจแหละมันเป็นวัฒนธรรมเขาที่เขาต้องการทำอะไรให้มันดูพิถีพิถันนะการที่ห่อมันก็เลยดูมีความพิถีพิถันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูทีละเรื่องแล้วกันนะครับโอเคมาแล้วอ่านไม่ออกใครอ่านออกคอมเมนต์มาบอกหน่อยเดี๋ยวเราใช้ ChatGPT ช่วยแล้วกันเพื่อ Samsung จะอยากเข้ารายการเราบ้างนะโครโนอ๋ออันนี้ก็ตัวของโครโนอะคุโรโนนะแต่อันนี้มันแปลว่าโครโนคุโรโนโตเกียวผลิตโดยบริษัทโตเกียววอชพรีซิชั่นจำกัด เดี๋ยวต้องทำเสียงในฟิล์มด้วยผลิตโดยบริษัทโตเกียวพรีซิชั่นจำกัด อ่ะ ไปกันต่อแล้วกันเป็นสร้างไห่ Special Edition นะครับกล่องไม้สวยมากแล้วก็ตัว ซองนะก็ค่อยๆเลื่อนออกมาแล้วกันมาดูกันดีกว่าว่าผมจะได้อะไรมา เปิดแล้วนะครับก็เปิดออกมาเป็นกล่องไม้ครับ โอเค แล้วก็มีอะไรนิ่มๆมีซองอั่งเปามาให้ เข้าใจว่าเป็นซองอั่งเปานะ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงตรุษจีนพอดี ไม่แกะแล้วกัน อันต่อมาก็เป็นคู่มือนะ เข้าใจว่าเป็นคู่มือแหละ เพราะว่าเขาแบบ Welcome to Kurono Family ฮะ ผมเป็น Family กับ Kurono มานานแล้วนะครับ ก็โอเค แล้วก็มีบัตรรับประกันนะ มีชื่อผมเรียบร้อยเลย เป็น Warranty Card วางไว้ก่อนแล้วกัน แล้วก็ตัว นาฬิกาอยู่ในกล่องนี้ แกะออกมาแล้วครับ อันนี้เป็นกล่องนาฬิกานะ ก็เขาก็จะบอกว่าตัวนาฬิกาเนี่ยมันถูก vacuum ไว้อะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ลักษณะของ คุโรโน่จะชอบทำแบบนี้นะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีว่าเป็นยังไง แต่ผมจำได้ว่าเขาจะชอบ นี่คือห่อชั้นที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ เมื่อไหร่จะห่อ เหมือนแกะแล้วแกะอีกนะ อ๋อ เพราะว่ามันเคยมีบางรุ่นนะครับ ที่เขาเนี่ยใส่มาแบบเป็นซอง vacuum เลยก็มี โอเค ก่อนที่จะไปเริ่มเนี่ย เอา feeling แรกก่อนละกันที่เห็นนะครับ ต้องบอกเลยว่าโหนาฬิกาหนักมาก มีน้ำหนักเลยนะ แล้วก็สายเนี่ยค่อนข้างสวยนะ เพราะว่ามันลู่ลง อันที่ทำให้ผมแบบว่า stun เลยนะ คืออันนี้ครับ buckle สวยมากอะ buckle มันดูแบบเนี่ยไอ้ขาที่มันพิเศษอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้แตกต่างไม่เคยเห็น ปกติไม่เคยเห็นนะ อันนี้รู้สึกว่ามันเป็นลักษณะหรือสัญลักษณ์ของแบรนด์มากยิ่งขึ้นนะครับ การที่แบรนด์เนี่ยใส่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนี้เข้ามาเนี่ยมันทำให้นาฬิกาดูพิเศษมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะพลาสติกก่อนแล้วกันเนาะว่าจะได้เห็นนาฬิกาแบบชัดๆนะครับสำหรับนาฬิกานะครับ ตัวเรือนนาฬิกาเองเนี่ยเป็นวัสดุ Stainless Steel 316 นะครับ ขนาด 38 มิลลิเมตร แล้วก็ความหนานะเฉพาะตัวนาฬิกาอย่างเดียวเนี่ย 11.7 มิลลิเมตร ถ้ารวมกระจก sapphire ตัวนี้เข้าไปด้วยจะหนาถึง 13.5 มิลลิเมตร แล้วก็ตัวสายเนี่ยเป็นสายแบบ 20 มิลนะ เป็นเครื่อง automatic นะครับ ข้างหลังฝาหลังเป็นแบบทึบนะ ซึ่งผมก็ชอบนะ การที่มันเป็นฝาหลังแบบทึบบางทีก็ไม่จำเป็นที่จะต้องฝาหลังใสเนาะ แล้วก็มีการเขียนรายละเอียดครับคุโรโน่นะ แล้วก็ design by ฮาจิเมะอาซาโกสะ ก็คือคนที่เป็นปรมาจารย์ด้านการออกแบบนาฬิกา high-end ของญี่ปุ่นนะครับ Make in Japan เนาะ มี 34 จิว Water Resistant 3 บาร์ ก็คือกันน้ำ 30 เมตรนั่นเองครับ มาดูนิดนึงแล้วกันว่าความพิเศษของเรือนนี้มีอะไรบ้าง ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุโรโน่ทำนาฬิกา chronograph แต่รุ่นนี้เนี่ยมันเป็นการทำเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดบูติกที่เซี่ยงไฮ้มันก็เลยมีความแดงใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เรียกว่าอาจารย์อาจิเมะทำเลยก็คือการ modify ครับ เพราะว่าเขาเนี่ยปกติจะใช้เครื่องญี่ปุ่น ทีนี้เครื่องญี่ปุ่นที่เป็น chronograph แบบ auto เนี่ยมันจะมีจานวันที่กับวันด้วยแล้วเขาไม่ชอบไงเขาอยากเอามันออกพอเอามันออกมันก็ไม่มีเครื่องเขาก็เลย modify เครื่องนี้ครับทำให้เม็ดมะยมเนี่ยดึงแป๊กเดียวแล้วสามารถตั้งเวลาได้เลย ไม่งั้นมันต้องผ่าน 2 จังหวะใช่ไหมแต๊กแต๊กอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสามารถดึงทีเดียวได้เลย ดึงปุ๊บ แล้วก็ตั้งเวลาได้เลยนะ มันก็เลยง่ายไงไม่ต้องแบบมันต้องมาดึง 2 จังหวะ อันนี้ก็ดึงจังหวะเดียวแล้วตั้งเวลาได้เลย ความพิเศษนะสำหรับหน้าปัดนะขอบนอกสุดนะครับ จะเขียนว่า Tachymeter นะ แล้วก็มี pulsation ก็คือทั้ง 2 อย่างเลยนะ เรือนนี้เนี่ยมันสามารถจับเวลาได้ 30 นาทีนะครับ แล้วก็มี Tachymeter กับ pulsation ก็คือจับชีพจรได้ด้วย ตัวเลขเป็นแบบโคทิกนะ มีตรงเลข 12 กับเลข 6 ที่เหลือเนี่ยจะเป็นหมุดนะครับ เลข 1 เลข 2 เลข 4 เลข 5 เลข 7 เลข 8 เลข 10 แล้วก็เลข 11 นะ จะเป็นหมุดทั้งหมด ส่วนเข็มเนี่ยเป็นเข็มแบบใบไม้อีกข้างหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบเรียวๆเลยนะ ซึ่งความพิเศษของเข็มอันนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แต่เข็มตัวนี้เนี่ยจะมีการดัดปลายเข็มด้วยมือ เพื่อให้มันโค้งเข้ากับหน้าปัดนะครับ และที่พิเศษขึ้นไปอีกนะ ก็คือตรงเข็มในฝั่ง 9 นาฬิกาที่อยู่ในช่องจับเวลา 30 นาทีเนี่ยจะเป็นรูปลูกศร คือเขาใส่รายละเอียดเยอะมากนะ โอ้โหขึ้นลาเรารู้สึกฟินมากเลยอะนุ่มจริง ๆ นะ นุ่มนุ่มแบบว่านุ่มนุ่มตายเลยอะคือแบบมันโอ้โหสบายมือมากๆนะ แล้วเขาใช้เลือกสี combination ที่ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันออกแนวคล้ายๆกับแพนด้าเบาๆ ก็คือหน้าขาววงดำไอ้ขีดวงกลมสีแดงเนี่ยมันเป็นตัวบอกนาทีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอ่านเวลาเนี่ยการทำนาฬิกาที่ดีเข็มมันจะต้องถึง index ครับ เวลาที่เราตั้งหรืออ่านเวลาเนี่ยมันจะชัดเจนมากๆนะ คืออย่างเช่นเที่ยง 40 นาทีเนี่ยเข็มยาวอ่ะมันจะไปตรงกับเลข 40 พอดีเป๊ะเลยนะ มันยาวมาถึงนะครับ ส่วนของหลักชั่วโมงเนี่ยก็ชี้ไปที่ตรงของ Index พอดีเป๊ะเลยอ่านเนี่ยเดี๋ยวผมลองชี้ที่บ่าย2โมงตรงนะครับ เห็นไหมครับ เข็มชั่วโมงเนี่ยมันชี้พอดีตรงกลาง Index เลยนะครับ เดี๋ยวไปที่ 6 นาฬิกากันนิดนึงนะเจ๋งดีปั๊บนี่ครับ เป็นไงครับ ค่อนข้างเนียบมากๆนะ แล้วก็คราวนี้เองเนี่ยต้องบอกเลยว่าฮาจิเมะเซนเซเนี่ยพยายามทำให้นาฬิกาเนี่ยดูสวยมากยิ่งขึ้นนะครับ เนียบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดนะ แล้วก็ตัวคุโรโน่คราวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าตัวคุโรโน่มันนูนขึ้นมาครับ แล้วก็สีของวงที่เป็นเราเห็นเป็นสีแดงเนี่ยมันดูเป็นผลึกมากยิ่งขึ้นนะ ส่วนของตรง 6 นาฬิกาเนี่ยมีเขียนว่า Japan Made เหนือ 6 นาฬิกาก็เป็น Automatic Chronograph นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของนาฬิกานะ แล้วก็ขาเนี่ยค่อนข้างเรียวเล็กมากๆนะ โอ้โห มันอ่อนช้อยมากเลย แล้วก็มีความโค้งตรงนี้นะ ให้มันเป็นตุ่มกลมๆนิดนึงนะ มันไม่ใช่แบบว่าเรียวมาเลยนะ มันเรียวแล้วมีการหักนิดนึงให้มันเป็นตุ่มกลมๆนะ ตอนปลายให้มีความรู้สึกแบบคลาสสิกมากยิ่งขึ้น ผสมกับสายหนังที่เป็นหนังวัวนะครับ นิ่มมากๆนะ มีเสริมตรงกลางเพื่อให้มันนูนๆหน่อย เพื่อเกิดความ luxury ตอนปลายเนี่ยค่อนข้างบางนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะ ตัว buckle เนี่ยพิเศษมากๆ สวยมากขึ้นกว่าเดิมนะ เห็นแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าต่อไปเนี่ยเวลาที่เห็น buckle แบบนี้รู้เลยว่าเป็นของคุโรโน่นะ อันนี้ก็จะเป็น รายละเอียดทั้งหมดของนาฬิกานะที่เห็นได้เลย สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยก็คือขอบของนาฬิกานะมันไม่ใช่ขอบแบบนูนขึ้นมาครับมันเว้าลงไปแล้วก็กระจก sapphire เนี่ยมันเป็นแบบโดมด้วยแล้วก็เข้าใจว่าเป็นมี AR หรือ Anti Reflect มานะครับทำให้เรามองเห็นแล้วก็อ่านเวลาได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็เนียบมากๆนะเดี๋ยวขออนุญาตจับเวลาดูนะว่าเป็นยังไงอ่ะขึ้นรางนิดนึงแล้วกันนะจับเวลานะครับก็กดสตาร์ทข้างบน โอ้โห เดินนิ่มมากเลยนะ ตัวเครื่องทำงานที่ความถี่ 28,800 รอบต่อชั่วโมงหรือ 4 เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็สำรองพลังงานเต็มสูงสุด 45 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวผมลองกด stop นะครับ แล้วก็ reset ต้องบอกเลยว่าเข็มวินาทีที่เป็นตัวจับเวลาเนี่ยโอ้โห เนียนมากเลยปลายมันเล็กมากแล้วก็เรียวมากนะ แล้วก็ชี้ตอนที่ไปอยู่ที่ tachymeter เนี่ยโหมันเนียบมากๆนะอันนี้ให้เพื่อนๆดู ผมว่าเขาเป็นคนใส่ใจในรายละเอียดมากๆนะ แล้วเข็มทุกเข็มเนี่ยเงาแบบเงาวาบเลยนะ เรียกว่าเป็นการขัดเงาที่สวยงามมากๆ คือในยี่ห้อบางยี่ห้อเนี่ยเขาไม่ได้ขัดเงาสวยแบบนี้ไง อันนี้ผมถือว่าขัดเงาสวยมากๆนะ แล้วก็การวางเข็มการวางมิติของหน้าปัดเนี่ยทำให้ดูมี layer มากยิ่งขึ้นนะครับ ถามว่ามีส่วนที่ผมไม่ชอบไหมมีครับ เนื่องจากมันเป็นนาฬิกา auto ใช่ไหมมันก็จะค่อนข้างหนานะ ช่วงนี้ไม่ค่อยชอบอะไรหนาๆนะ แต่ก็ถามว่าสวยไหมสวยมากๆ แล้วก็ฝาหลังเป็นแบบขันเกลียวนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะบึกบึนมากๆ ผมยังงงอยู่เลยว่าทำไมมันกันน้ำได้แค่ 30 เมตรนะ เชื่อว่าน่าจะแบบว่าได้มากกว่านี้นิดหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขึ้นข้อให้กับเพื่อนๆได้ดูกันครับ ว่าขึ้นข้อเสร็จแล้วหน้าตาเป็นยังไง เป็นไงครับ ใส่ขึ้นข้อมาแล้ว โอ้โห ถึงขั้น stun น่ะ เฮ้ย ไอ้ที่ความรู้สึกว่ามันดูหนาๆ มันดูไม่หนาอย่างที่คิดนะเพื่อนๆ แล้วก็มันอยู่บนข้อมือขนาด 6.2 นิ้วของผมนะ โอ้ใส่รูสุดท้ายพอดีเป๊ะเลยนะ ใส่นิ่มมากนะครับ แล้วก็เข้าข้อมากนะ ใส่ได้ทั้งวันหยุดนะ แล้วก็จะใส่ทำงานกับเสื้อที่เป็นแขนยาวอย่างนี้ก็เข้าอยู่นะ ใส่สูทผูกไทก็ยังไปได้นะ เพราะว่าสีขาวสีดำเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ากับทุกวโรกาสได้ง่ายๆนะ โดยเฉพาะตัวของหน้าปัดสีขาวนะ มันเลยทำให้ยิ่งโดดเด่นนะ มันมีความเป็นแพนด้าแบบสวยจริงๆครับ ชื่นชอบไหมครับกับนาฬิกาเรือนนี้นะ โอ้ใส่แล้ววางไม่ลงเนี่ยสวยจริงสวยจริง เดี๋ยวขออนุญาตกด stop แล้วก็ reset ให้เพื่อนๆดูนะครับปั๊บ แม่ไม่ธรรมดาจริงๆ ในส่วนของราคานะครับ เรือนนี้ขายอยู่ที่ 3,590 เหรียญ US นะ หรือราวๆประมาณสัก130,000เสียค่าภาษีล่าสุดที่ผมเสียเนี่ย 16,000 ครับ ก็รวมๆแล้วเรือนนี้ประมาณ 150,000 นิดๆนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคุโรโน่นะ ผมเชื่อว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว เพราะว่าโดยปกติคุโรโน่ก็จะออกประมาณช่วงแถวๆนี้แหละ รอบหนึ่งแล้วก็ปลายปีอีกรอบหนึ่งนะ ใครที่กำลังสนใจแบรนด์นี้นะครับ ก็สามารถลองติดตามได้ที่เว็บไซต์นะ ผมไม่ได้ได้อะไรจากเว็บไซต์นี้นะ คือเป็นเหยื่อเหมือนกันครับ แล้วก็ป้ายยาตัวเองเหมือนกันนะ หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับรายการ Watch is it ที่ผมจะนำนาฬิกาแปลกๆใหม่ๆมารีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ ทั้งราคาหลักหมื่นยันไปถึงหลักล้านเลย หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับรายการของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ Crazy Dial และ Benyiam Channel แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ